เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากทีมของเราบุกไปเยือนทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ที่สนามโมลินิวสเตเดียมของพวกเขาสำหรับการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกก่อนที่จะเป็นทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่อย่างยอดเยี่ยมเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยการบุกมาคว้าชัยชนะเหนือพวกเขาไปได้2-1 เก็บ3แต้มสุดสำคัญกลับออกมาพร้อมทะยานขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางแล้ว อย่างไรก็ตามหนึ่งในจุดที่เพื่อนๆรู้สึกเป็นกังวลใจและมีการสอบถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือประเด็นที่ว่าตัวของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยของเรานั้นหายหน้าไปไหนทำไมเขาถึงไม่มีรายชื่อให้กับทีมในการลงสนามเมื่อคืนนี้ทั้งใน11ผู้เล่นตัวจริงและรวมไปถึงรายชื่อตัวสำรองที่ข้างสนามอีกด้วย เมื่อมันเป็นเช่นนั้นจึงเกิดความเป็นกังวลใจกันตามมาเลยว่าเขาจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บตามรบกวนหรือไม่อย่างไรกันหลังจากก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นเขาลงสนามมาเป็นตัวจริงให้กับทีมมาตลอด2เกมหลังสุดทั้งในนัดที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องไปถึงเกมยำใหญ่ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกคาราบาวคัพตอนกลางสัปดาห์อีกด้วย ทว่าล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ออกมาชี้แจงแถลงไขถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นแล้วว่านูนเยสไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บใดๆเพียงแต่เขามีอาการป่วยทำให้ไม่สามารถที่จะมีส่วนร่วมกับเกมเมื่อค่ำคืนนี้ได้ แล้วมันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดอีกเช่นเดียวกันว่าตัวของเขานั้นจะหายกลับมาได้ทันพร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมของเราสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีโปรแกรมต้องบุกไปเยือนทางโบโลญญาที่ประเทศอิตาลีในช่วงกลางสัปดาห์นี้หรือไม่ ทั้งนี้ทีมของเราถูกจัดโปรแกรมเอาไว้ลงสนามค่อนข้างจะอัดแน่นต่อเนื่องกันแทบจะไม่ได้พักและต้องลงเล่นเฉลี่ยทุกๆ3วันกันเลยทีเดียว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในฮีโร่ของทีมเราสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างทางอิบราฮิมาโคนาเต้ปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้าง เมื่อเขาเป็นผู้ทำประตูเบิกร่องลูกแรกให้กับทีมของเราในเกมกับวูฟจนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะมาครองได้ในท้ายที่สุดหลังจากตอนในเกมเสมอกับทาง AC มิลานสำหรับการแข่งขันถ้วยใบโตของยุโรปเจ้าตัวก็ทำประตูได้ด้วยเช่นเดียวกันจนหลายคนมองเลยว่านี่อาจจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งอาวุธเด็ดของเราในการเข้าทำจากลูกกลางอากาศในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตามหลังเกมกับวูฟดังกล่าวนั้น ทางแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายให้กับทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังในเกมนี้ และเขาก็มามอบรางวัล Man of the Match หรือผู้เล่นทรงคุณค่าให้กับทางไรอันกราเวนแบร์ห้องเครื่องดัชแมนของทีมเรา นั่นจึงทำให้โคนาเต้ออกมาแซวแบบขำขันและมีความติดตลก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างห้องแต่งตัวของทีมเราได้อย่างแท้จริง สกายสปอร์ตคุณให้รางวัล Man of the Match กับใครกันนะ โคนาเต้ถามระหว่างการให้สัมภาษณ์หลังเกมพลางยิ้มและหัวเราะออกมา มันเป็นไปได้อย่างไรกัน โอเค คุณให้มันกับน้องชายของผมใช่ไหม งั้นรอดตัวไปนะ เพราะผมยินดีอย่างยิ่งหากมันเป็นเขาที่ได้รางวัลนี้ แต่อันที่จริงแล้วผมทำประตูได้มาตั้งแต่ในเกมกับ AC มิลานนะ และผมก็มาทำประตูได้ในเกมนัดนี้อีกด้วย ผมเองไม่สมควรจะได้รางวัลบ้างหรอ ไม่ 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 ผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณต้องไปถามพวกเขาดูนะ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดสินกัน อ้อมันคือแกรี่เนวิลอย่างนั้นหรอ โอเค งั้นขอบคุณนายด้วยนะ แกรี่ โคนาเต้กล่าวทิ้งท้ายด้วยอารมณ์ขำขันอย่างยิ่ง เมื่อพูดถึงความน่ารักและบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมภายในทีมของเราณช่วงเวลานี้กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจะสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายได้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรากันบ้าง หลังจากเขาเริ่มจะได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง ก่อนจะได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในเกมที่เราฟาดแข้งกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ซึ่งเขาก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วย แต่ในการเจอกับทางวูฟเมื่อคืนนี้เขาก็กลับมาเป็นตัวสำรองอีกครั้ง แต่แม้กระนั้นปฏิกิริยาของเจ้าตัวที่แสดงออกที่ซุ้มมานั่งสำรองข้างสนามนั่นเอง ก็สามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั้งหลายได้เป็นอย่างมาก หลังจากมันสะท้อนให้เห็นถึง passion และอารมณ์ร่วมกับทีมถึงขีดสุด เมื่อตอนที่ทางอิบราฮิมาโคนาเต้ขึ้นไปทำประตูออกนำให้กับทีมของเรา มันก็คือตัวของเคียซ่านี่แหละที่เป็นการออก action มากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนไหนๆทั้งนั้น มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพิ่มเติมจากประตูของทางอิบราฮิมาโคนาเต้นะ โดมินิกคิง นักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเดลี่เมลสื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีออกมาโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง เฟเดริโก เคียซ่าที่มานั่งสำรองของลิเวอร์พูลแย่งซีนไปเลย เมื่อเขากลายมาเป็นคนที่ฉลองประตูดังกล่าวข้างต้นได้อย่างสนุกสนานมากที่สุดในซุ้มมานั่งของทีมเยือนแล้ว ตัวของเขาเองก็คงแทบจะรอไม่ไหวกับการจะได้มีส่วนร่วมกับเกม อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดตัวของทางเคียซ่าก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในการแข่งขันเกมนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราถึงผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง เพราะนอกจากมันจะเป็นชัยชนะต่อเนื่องให้กับทีมของเราแล้ว มันก็ยังส่งให้ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ทะยานขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางได้อย่างสง่าผ่าเผยที่สุดอีกด้วย นั่นทำให้หลังเกมนักข่าวก็ไม่ลืมที่จะเอาไมค์ไปจ่อปากทางอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือของเราที่เป็นผู้เข้ามาพลิกโฉมฟอร์มการเล่นของทีมไปอย่างสิ้นเชิงถึงสถานการณ์ของทางลิเวอร์พูลดังกล่าวข้างต้น ตัวของทางสล็อตเองก็รู้สึกพึงพอใจกับผลงานของลูกทีม และเขาก็มาให้เครดิตกับทางวูฟด้วยว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความลำบากให้กับทีมของเรา ขณะเดียวกันก็ออกมาเตือนบรรดาลูกทีมของเขาเลยว่าจะชะล่าใจไม่ได้กับฟอร์มการเล่นในช่วงเวลานี้ และมันยังมีบททดสอบอีกมากมายที่รอเราอยู่ มันเกือบจะเป็นสถานการณ์ในอุดมคติเลยนะกับการลงเล่นเจอกับวูฟเพราะเราทะยานขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตาราง ส่วนพวกเขารั้งเป็นบ๊วย สล็อตกล่าว อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ อันที่จริงแล้ววูฟไม่สมควรจะอยู่ในอันดับสุดท้ายเลยนะ สิ่งที่พวกเขาต้องเจอก็คือโปรแกรมการแข่งขันที่ยากแบบติดต่อกัน และผมเองก็ตามดูเกมการเล่นของพวกเขามาหลายนัด มันสะท้อนได้เห็นเลยว่าที่จริงแล้วพวกเขาไม่ควรจะมาอยู่ในจุดนี้ คุณสามารถจะกล่าวอ้างถึงเกมในนัดนี้ได้เลยด้วยซ้ำไป เพราะเราเองก็ไม่ได้เล่นดีเด่นไปกว่าพวกเขามากมายเลย พวกเขาอยู่ในเกมและมีการทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ยอดเยี่ยมด้วย หากพวกเขายังคงเดินหน้าทำผลงานได้แบบนี้ต่อไปในการเจอกับทีมอื่นๆ พวกเขาจะไม่มีทางจบฤดูกาลด้วยการเป็นอันดับที่ 20 ของลีก อย่างไรก็ตามผมเองก็พึงพอใจกับผลงานของลูกทีมนะ แต่เรายังมีอีกหลายเกมให้ต้องพิสูจน์ตัวเองกันต่อไป เราจะต้องเจอกับทั้งอาร์เซนอล นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เชลซี และแอสตันวิลล่าในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน แถมเราก็ยังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ต้องให้ลงสนามอีกด้วย ดังนั้นเราจะต้องเตรียมความพร้อมสำหรับทีมของเรารับมือกับบทพิสูจน์เหล่านั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูภาพรวมของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกกันบ้าง หลังจากลิเวอร์พูลของเราได้ทางอิบราฮิมาโคนาเต้และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำกันคนละประตูพาทีมคว้าชัยชนะเหนือวูฟ2-1 เก็บ3แต้มสำคัญ แต่ผลการแข่งขันอีกคู่ที่ลงสนามไปก่อนหน้าเราอย่างทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นใจอย่างยิ่งยวดด้วย หลังพวกเขาเพิ่งจะสะดุดเสมอกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมาในเกมนัดที่แล้ว2-1 และเมื่อคืนนี้ก็ยังคงทำแต้มหล่นอย่างต่อเนื่องไปเสมอกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีก1-1 ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ตำแหน่งจ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือมาเป็นทีมของเราแล้ว และเราก็ทำแต้มทิ้งห่างทั้งซิตี้และอาร์เซนอลอยู่1คะแนนด้วยกัน ขณะเดียวกันบอลรับพนันอย่างถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษก็มีการขานรับผลการแข่งขันดังกล่าวข้างต้นแทบจะทันทีได้การปรับลดอัตราต่อรองที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นมาผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกลงมาเหลือเพียงแทง1จ่าย4ไม่รวมทุนเรียกได้ว่าความมั่นใจในทีมของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แต่นั่นก็ยังคงตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แทง1จ่าย2ไม่รวมทุนและทางอาร์เซนอลที่แทง4จ่าย5ไม่รวมทุนขับเคี่ยวกันแบบสูสีสุดๆไปเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ